คิดยังไงครับว่าวันนี้จะกลายเป็นวันเรียนสุดท้ายครับ
ตำรวจจับโจร
คุณคิดว่าวันนี้เป็นวันเรียนที่เรียนสุดท้าย คุณคิดว่ามันจะเป็นยังไงครับ
ไม่รู้ครับ เหมือนว่าปวด
คุณครับ คุณคิดว่าตอนเรียนสุดท้ายวันเรียนสุดท้ายมันมีความสุขไหมครับ
ไม่รู้
คุณคิดว่าวันนี้เป็นวันเรียนสุดท้าย คุณคิดว่ามันสนุกไหมครับ
สนุก สนุกมากเลยครับ
เราไปถามคนอื่นกันต่อ
ไปถามคนอื่นไป ไปถามคนอื่น ถ้าคนนี้ก็แล้วกัน ถามในกาย
พวกนี้กำลังขายกันอยู่
I'm away. I'm away.
ใครจะเป็นซอมบี้ยกมือ
เดี๋ยวไอ้กายเอาดาบฉันไปแล้ว กายเอาดาบมา
เฮ้ย ถือบ้าง ถือบ้าง ตากล้องถือบ้าง
พี่จะเล่นวิ่งไล่จับแบบถ่ายคลิปไปด้วยเหรอ ใครจะเป็นซอมบี้ก็ไม่รู้ แบร์ไหม แบร์ ใครจะเป็นซอมบี้ แบร์
แบร์ ใครจะเป็นซอมบี้ แบร์
มาหน่อย ได้มา ได้มา ฉันออก
ไม่ เองขาว พี่ออกแล้ว อันนี้ดำออก ดำออก พี่ก็ออกนะ คุณคิดว่าอะไรครับว่า
ชิบหาย ฉันเป็นคนที่เป็นคนไทย
โอ้
อัดคลิปไปด้วย อัดคลิปไปด้วย ระวังระวังตกหญ้านะ
ซอมบี้อะไรเป็น